ตอนแรกมีอาการคือนิ้วมันจะเจ็บล็อกเป็นข้อข้อล็อกเป็นข้อข้อ เนี่ยพอทายานี้ไปทิ้งไว้สัก5 นาทีมันจะเริ่มร้อนเย็นเย็นร้อนเย็นเย็นเหมือนกับทายาหม่องอะคล้ายๆอย่างนั้น แล้วมันก็จะคลายตัวแล้วมันก็งอได้ปกติมันจะงอไม่ได้มันจะติดแข็งติดแข็ง รู้สึกว่ายานี้โอเคเลย
ก็ก่อนหน้านั้นใช้อะไรใช้น้ำร้อนเหรอ
ประคบน้ำอุ่น
แล้ว
จุ่มน้ำอุ่นช่วงที่จุ่มใหม่ๆอ่ะมันก็จะ โอเคแหละ พอหลังจากเลิกจุ่มแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีก
อ๋อ
เนี่ย ตอนนี้มาเจอยาหมองเนี่ย
โอเค
ดูแล้วน่าจะดี
ลอง
เดี๋ยวจะลองดู เนี่ยตอนนี้รู้สึกมันงอได้งอได้ มันกำได้หน่อย
แล้วเป็นนิ้วล็อกมานานยังครับเนี่ย
เป็นมาเป็นปีแล้วแต่เมื่อก่อนเป็นนิ้วเดียวตอนนี้มันลามไปหลายนิ้วแล้ว ตอนนี้มันลามไปเกือบทุกนิ้วเลย
อ๋อ
ตอนนี้จับกำอะไรไม่ได้ขับรถยังกำไม่ได้ต้องใส่ถุงมือ
เมื่อกี้ที่มันนิ้วล็อกอะแต่พอใช้มันหายเลยเหรอ
มันคลายมันคลาย
คลาย มันคลายไวไวมากใช่ไหม
มันคลายมันดีขึ้นแต่คิดว่ามันต้องทำบ่อยๆแล้วต้องนวด คิดว่ามันต้องใช้นวดช่วยเพราะมันยังเจ็บลึกๆอยู่ข้างในเพราะก่อนหน้านี้มันงอไม่ได้เลย
อ๋อ โอเค
งอแล้วมันจะแก๊กมันจะปวด มันนิ้วติดอ่ะข้อมันติดอ่ะมันจะเอ็นจะติดตรงนั้นตอนนี้มันก็เริ่มงอได้ เนี่ยมันงอได้ตรงเนี้ย
เนี่ยแสดงว่าน้ำมันนวดเอ็นยืดใช้ได้ผลดี
เออนะ
น้ำมันนวดเอ็นยืดนะ
เออ
งั้นต้องเอาลองไปใช้สัก3
อะไร
ขวดเนาะ
เนี่ยจะลองดู
โอเค